สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ไลล่างทรงครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้ว เจ็ดสิบล่างตรงๆเลยครับอ่างวดนี้มงคลโชคก็เลยมาตามตัวเลขของเพิ่นอีกครับ รับชมไปพร้อมๆกันกับทั้งช่องได้เลยครับ
โอ้
เอ้ยเป็นจังไดเนาะปู่เอ้ย
เป็นจั่งใดลูกหลาน โอ้ ไปไสมาไสก็ยากเนาะ
จ้าสาธุปู่เอ้ยหลานไหว้เด้อหลานกราบ
ยากลำบากย้อนลูกหลาย ลูกหลานมาทางไกล
สาธุ
เดินทางก็ลำบาก
อืม
ช่วงนี้ เป็นช่วงโรคอันตราย
อืม
มื้อนี้ปู่ศรีสุโธ
จ้า
ได้ลง สนทนาธรรมกับลูกกับหลานสก่อนเด้อ
จ้า
ปู่ชีปะขาวกำลังเตรียมตัวอยู่ว่าซั่น
จ้า
เออ
ได้คุยกับลูกกับหลานนานอยู่
จ้า
อืม
โอ้ ลูกหลานคงสิมีโชคมีลาภกันอยู่เนาะ
จ้ามีก็บ่หลายดอกปู่
อืม
พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
พอได้ ได้กินได้ทานพอได้
จ้า
ช่วงเข้าพรรษา
จ้า
เทียนเข้าพรรษาอย่าลืมมาถวายปู่เด้อนางสนม
อืม
จ้า หลานบ่มานหลานก็สิหามาคือเก่าล่ะปู่เอ้ยแต่
อืม
ได้ได้ได้
ว่างวดสิมานี่ให้หลาน
ของบูชา
บ่เป็น
มาน
เฮา
หยัง
บัดเนี่ย
ยามใดก็กินแห้วทุกเทื่อนั่นล่ะนางสนม
อืม สนมบ่ทันมีทุนแทนเพิ่นคือเพิ่นอั้นเออ
หลานปู่คำพันธ์ก็คงสิได้อยู่เนาะ
จ้า จ้าได้ก็
เพิ่นได้อยู่
โชคลาภไปก็ได้
บ่หลายดอกปู่ ได้น้อยๆหลานปู่คำพันธ์ก็ได้
เพิ่นได้อยู่ปู่
ได้เท่าใดก็ดีเบิดละเงินเทวบุตรเทวดา
จ้า จ้าสาธุ
จ้า
ได้มาแล้ว
อืม
คือเก่านั่นล่ะ
เฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเด้อ
จ้า
จ้า
มื้อนี้ปู่มาสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน
อืม
นางสนม
ว่า
อายุจักปีปู่ทวง
อืม
เจ็ดสิบปีแม่นบ่
อายุ เจ็ดเจ็ดสิบปีแล้ว
อืม
ปู่ก็ยังว่าให้เน้นๆเด้อ
ปู่
อืม
เจ็ดศูนย์น่ะให้เน้น
จ้า
จ้ามัน
ๆสองโต
อืม
มันเน้นบ่ได้นำบ่มีทุนนี่ล่ะปู่
ให้สองโต
จ้า
นางสนมก็บ่เอาหูใส่จักเทื่อ
เอาหูใส่อยู
จะเป็นจังได
่ มันอันทุนบ่มีก็เลยโจไว้ซะก่อนบ่เสียใจดอกปู่
อืม
แม่นบ่ปู่บอกคักบ่
งวดนี้จั่งสิเอาหลาย
บอกอยู่ปู่
บอกคักว่า
อืม
นางสนมอายุจักปี
อืม
อ่าอายุเจ็ดสิบ
นั่นละปู่ก็ยังบอกแล้วว่าให้เน้นเน้น
นั่นละอืม
เน้นเน้นตัวนี้เด้
อืม
อืม
อ
อ่า
อืมถ้าลูกถ้าหลาน อืม เห็นบ่
สลาด
อืม
คงสิรวยงวดหนึ่ง
จ้า
แต่
จ้า
งวดสิมาเป็นตะรวยบ่ล่ะปู่
ลูกหลานยังบ่สลาดอยู่
งวดสิ
จ้า
รวยคือเก่านั่นละ
มาสิให้รวยบ่ติ
อ้าวปู่สิให้ลูกให้หลานอยู่
อืม
อืม
ได้มีโชคมีลาภมีอัดมีเบีย
จ้
จ้า
กันตัว
าธุ จ้า
ลูกหลานเดินทางมาไกลก็มีโชคมีลาภคือกัน
อืม
จ้า
หลานของปู่นี่ได้โชคลาภทุกเทื่อนั่นล่ะ
จ้า
จ้า
นอหลานนอ
จ้า
ได้ทุกเทื่อทุกที
อืม
มีโชคมีลาภเขา
อืมอยู่ข้างปู่อยู่แล้วมันก็สิได้อยู่บ่เซาล่ะแม่อืม
อาจ งวดสิมาสิฮอดนี่
จ้า
หลานของปู่อาจจะถือรางวัลใหญ่เด้อ
อืม น่ะ
จ้าสา
อืม
ธุ
ปู่ศรีสุโธสิให้ลูกให้หลาน
อืม
จ้า
ได้มีโชคอีดอก
จ้า
อ่าช่วงเข้าพรรษาปู่ก็จะบำเพ็ญเพียรภาวนา
อืม
จะให้ปู่ชีพขาวประสานต่อ
จ้า
จ้า
เพิ่นถนัดทางด้านโชคลาภ
จ้า
ปู่ชีพขาวเตรียมมาแล้ว
จ้า
จ้า
มื้อนี้
เบิ่งคักๆเด้อปู่เด้
เพิ่นสิคุยกับลูกกับหลานคักๆนั่นแหละ
อ
ให้ลูกให้หลาน
อืม
อืม
ได้มีโชคมีลาภ นางสนม
ว่าแม่ปู่
มื้อวันเข้าพรรษา ก่อน ไอ้ขันบายสีมาถวายปู่ กับเทียนพรรษาเด้อ
จ้า จ้า
ว่างวดสิมาสิได้มีโชค
จ้า
เทียนเข้าพรรษาเป็นเทียนแสงสว่าง
จ้า
คือเส้นทางของเฮา จะจุดมุ่งหมายเป็นทางแสงสว่าง
จ้า
สู่ชีวิตว่าชีวิตของเฮาจะเดินทาง คือจุดเทียนชัย
จ้า
ลูกหลานก็สิได้มีโชคมีลาภกัน มื้อนี้ ปู่มา สนทนาธรรมกับลูกกับหลาน อยากให้ลูกให้หลานผ่านสิ่งนี้ไป ให้ได้มีเงินมีทองมีอัดมีเบีย พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
จ้า
ก็สิจั่งซั้นตั่วปู
คิดนำลูกนำหลาน
่
ถ้าบ่มีอัดมีเบียแล้ว ปู่ก็บ่สำบายใจ
อืม จ้ามันก็
แม่นอยู่
ไป
ต้อง
ปู่ไปไส
ไสมาไสลูก
ทำบุญ
มันก็บ่สะดวก
หลานก็บ่มีเงินมีทองที่สิมาหากัน
จ้า
มื้อนี้ ข้าขันบายสี เฮ็ดมาถวายปู่
จ้า
คือบ่พากันถวายล่ะคือตั้งไว้ซื่อๆคำถวาย นางสนม ว่าคำถวาย
อีมังติปู่
พุทธบูชาธรรม
เอ้พุทธบูชาธรรมบูชา
บูชาสังฆบูชา มันบ่แม่นถวายผลไม้
ค่ะ โอ้ สาธุ โอ้
ค่าขันบายสีปู่เตรียมมาบ่ให้ลูกให้หลานได้หลายดอก
สาธุสวยบ่ปู่ขันน่ะ
สวยสวยงามมากๆเลย
จ้า
เฮ้ย
อืมถูกใจกันนะ
ขันบายสีปู่เตรียมไว้ให้ลูกให้หลาน อืมค่าอัดค่าเบียร์บ่มีเด้อ
จ้า
ให้ลูกให้หลานไว้ บ่หลายดอก ให้ลูกให้หลาน เจ็ดสิบสามอัด
จ้า
ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินอยู่จ้า
ปูให้
ได้ยินชัดเจนจังว่า
อื ม อืมผู้หญิง ผู้หญิงสองคน
จ้า
ปูให้ ให้เจ็ดสิบสามอัดให้ผู้หญิงสองคน
อืม
อืม
อ่าผู้หญิงสองคน
อืมให้ลูกให้หลานผู้หญิงสองคน
จ้า
เจ็ดสิบสามอัด
จ้า
มีสองคนเจ็ด
ผู้หญิงสองคน มันเป็นหยังล่ะหลาน ผู้หญิงสองคน
อืม
ให้ปูแล้วแปล
ตี
อ้
ให้
บ่ออกแล้วปึกหนาปูเอ
า
กัน้สั้นสิว่าสนมขีดปึกหรือปู
ย อืม
ผู้หญิงสองคน
คันบ่ปึกมันก็รวยหลุดตัวปานนี่
อืม ให้ปูแก้ให้หลานเด้อ
อืม
ลูกหลานว่าหยังสั่นผู้หญิงสองคน
ก็เป็นซี่เป็นผู้หญิงอ่ะ แม่นบ่ปู
อืม
ถามปูอีกเด้อบัดนี้
อืม
ผู้หญิงสองคนก็เป็นสี่
สอง
สี่สี่ติปู
สี่สองติปู
สี่สอง
น้ำสี่เนาะ
ผู้หญิงสองคน ลูกหลานที่ตีใส่ตัวใด
โอ้ยปึกหนาตึบ
สี่สี่สอง
ปูเอ้ยหนาตึบปูแก้งสว่างให้ลูกหลานโลด
ปูให้อัดให้เบียร์ลูกหลาน
จ้า
อ่า
เจ็ดสิบสามอัด
จ้า
เป็นรางวัลคาขันบายสีมาให้ปูเมื่อนี้
จ้า
องค์ปู่ศรีสุโธดีใจ
จ้า
หลายๆที่ลูกหลาน
ผู้ขาเฮ็ดบ่เป็นผู้ขาสิหัดเฮ็ด
ได้เฮ็ดขันบายสีมาถวายปู่
อืม
ปู่เปิดทรัพย์บารมีให้ลูกให้หลานเด้อ
จ้า
อ่า
อื มทรัพย์มามีมามายังพันเต เอเตหิอายังสมาอุยาสาเต อุกายาสา อาเตเยเสอานาอุตารายาสามาอุตายาสาเต เปิดทรัพย์เปิดบารมีให้ลูกให้หลาน ได้มีโชคมีลาภกันเด้องวดสิมานี่เด้อ ให้นางสนมให้ได้มีอัดมีเบีย ให้ได้
ใส่หนี้ใส่สินเพิ่นเด้อปูเด้
มีเงินมีทอง
อ
ให้ได้มาหาปูยามใดสิบ่ได้จม
จ้า
ว่า
อืม
อัดเบียก็บ่มี อืม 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 ผู้หญิงสองคนนะลูกหลาน อืมผู้หญิงสองคน
จ้า
อืม
ตีให้แน่ปู
อื ม
หน้าสอง
แม่นหยังนี่
สอง
อื
สอง
ม แม่นหยังนี่
สี่
แม่นหยังนี่
สอง
สอง
อืมเข้าใจหรือยังป่ะ
สองสี่สอง
อืม
<laughs>
อืม อืม อืมเบิ่งแม่นหยังนี่
สี่
อื
สอง
ม
ขนมตีปูถือคือตัวนี่ตีสี่สอง
อืม แม่นหยัง
สอง
นั่นละ
จ้า สองสี่สอง
อืม ค่ะขันบายสีก็ให้เจ็ดสิบสามบาท
จ้า
ให้ค่าสินน้ำใจลูกหลานมามื้อนี้
ตรงๆเป๊ะๆเลยเนาะปูเนาะ
ลูกหลานบ่คักใจเอามาปู่สิเขียนให้
อ่า
อนุญาตวาดคำเด้อยอมลดละศีลสักมื้อหนึ่ง
อืม จ้า
ลูกหลานมันพึกมันหนาเนาะ
จ้า
แม่นอยู่ปู
อื
ลูกหลาน
ม
ครับโอ้
ปูอยู่
อนุญาตวาดคำอ่า
จ้าอนุญาตบัตรค้ำให้ตรงๆ
หลานปู
ลูกหลานมันบ่เข้าใจ
สามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ
ปู่ก็เลยอื
จ้า
ม อืมโอ
ออกมาก็พ้อได้กินได้ทาน
ตัวสีแดงจึงครึ่งทั่วนี่แม่
จ้า สีแดงๆนี่ละ
บาดติโท
อืม
อืม
รางวัลสิบ่ออกคักติเนาะบาดนี้เนาะเนาะ
แม่นออกคักๆโลดปูเอ
อ่าติโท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 
้ย
อืมสี่
อ๋อ
อื
สองสอง
ม
ซื้อบ่ยากจักหน่อยปูเลย
อื ม อื
เจ็ดสิบสาม
ม
เจ็ดสามอืม
เออเอาเขียนเขียนได้เบิดนั่นแหละ
สี่สองสองกับเจ็ดสามนะคะ
จ้า
อืม แถมให้ตัวหนึ่งก็ได้ ให้ลูกให้หลานเอาไปคิดพิจารณาเบิ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบแปดค่ะปู
นั่นละ เลิกดีเลิกงามยามดีอืม ให้ลูกให้หลาน เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
จ้า
อืมปู่ให้รางวัลแล้ว นะแล้วแต่ลูกแต่หลานสิมักหรือบ่มัก
จ้า
อืม
อ่ามื้อนี้
อันนี้วันที่
อยากคุยกับลูกกับหลาน มื้อนี้เป็นมื้อเลิกงามยามดี
จ้า
สิเคี่ยวหมากบ่ล่ะ
จ้า
ปู่ให้ลูกให้หลาน
ปู
บ่เขียว
บ่เคี่ยว
สิเขียวเที่ยเดียวลูกหลานมีโศกซะก่อน
โอ
แมน้
ให้ลูกหลานได้มีโศกแล้วปู่ค่อยสิเขียว
เออ
สิให้นางสนมได้มาลำให้เบิ่ง
แมน ให้นางสนมล้ำเลยบ่
แม่น
จ้า
กับหลานผู้กำพัน
จ้าหลานปู่คำพันธ์ก็สิล้ำให้อยู่ตั้งตือพะน่ะเอาดนตรีมาเล่นพร้อมพุ่นแล้วเนี่ย
อืม มาลำ
แม่นค่ะท่านผู้ชมงวดที่เราติดเล่าให้เจ็ดศูนย์ค่ะ
ปู่ว่า เอา
แต่ว่าเป็นปูชีปะขาวนะคะ
ให้ลูกให้หลานคักป่านนี้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ปูสุโธปู
จ้า
มันก็เป็นของสิ่งที่บ่แน่นอนดอก
ศรีสุโธค่ะ
จ้า
ปู่ให้ลูกหลานเบิ่งถ้าลูกหลานมักก็เอาบ่มักก็บ่เอาบ่บ่ได้บังคับ
อืม จ้า
ให้ลูกให้หลานเบิ่งเอา อืม แดงจึงคืน
โอ้ยสา
แดงจึงคืงได้ปูบอกนะคะ
ธุให้เข้าเด้ อ
ลูกหลานมาทางไกลก็ให้มีโชคมีลาภอีกคือเก่าเด้องวดสิมาเด้อ
จ้า
ค่ะปู
อืมให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ปู่มาสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
จ้
ให้
ค่
า
ลูกหลานมีโชคมีลาภ
ะ
จ้า
ค่อยพอกับปู่ไหมบุลาวันที่สองบุลา
จ้า จ้าสา
ค่ะสา
ให้ลูกหลานลำ
ธุ
ธุ
ลำรวยๆ
อืม
สาธุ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 เด้
จ้า
ค่ะ
อ จังได คอยสนทนาธรรมกับปู่ชีปะขาวลองเบิ่งเด้อลูกหลานเด้อ
จ้าจ้า
อืม มาสาธุสาธุสาธุ
เป็นลูกปู่ห่วงลูกห่วงหลานคักเด้
อืม ห่วงก็ให้ได้รถปู่เอ
ห่ว
้ย
งห่วง
บ่มีเงินเติมน้ำมันรถมาหาเด้คันบ่ได้ ปู่ศรีสุโธบ่บางนึงนะ
ค่ะปู่ศรีสุโธค่ะ
จ้ะ
นี่ก็คือตัวเลขของ อ่าปูศรีสุโธนะครับ ลงล่างแม่ไลครับ ก็จะได้เลขสามตัวเป็นสี่สองสองครับ เลขสองตัวก็จะเป็นเจ็ดสามกับหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ทางช่องมงคลโชคแปดเก้าให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันครับ แต่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนสิทธิ์บริพลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับคลิปเด็ดๆใหม่ๆจากทั้งช่องมงคลโชคก็หาให้ทันแล้วนะครับ จะตามให้ถึงที่สุดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ชมคลิปของผมจนจบครับขอบคุณครับ